ธุดงคสถานชุมพร โดยพระครูอนุกูลสุวรรณประดิษฐ์ ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ได้จัดกิจกรรมอบรมพระนวกะประจำปีพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีพระนวกะหรือพระภิกษุผู้บวชใหม่ และเจ้าคณะพระสังฆาธิการเข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 160 รูป โดยได้รับความเมตตาจากพระครูบัณฑิตธรรมธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร เป็นประธานในการเปิดงาน พระครูศรีธรรมวิเทศ เจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพร ถวายรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้นะครับยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิรปฏิภาณ เจ้าคณะจังหวัดชุมพร ที่ได้กล่าวให้โอวาทในการอบรม ซึ่งท่านก็มีความชื่นชมยินดีนะครับ และร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองชุมพร และคณะสงฆ์ธุดงคสถานชุมพร ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนในเรื่องของสถานที่ภัตตาหารและน้ำปานะ ชื่นชมยินดีกับสาธุชนผู้รักในการสั่งสมบุญที่ได้ร่วมกันสนับสนุนการอบรมในครั้งนี้ ในครั้งนี้ครับพระภิกษุผู้บวชใหม่หรือพระนวกะก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ร่วมกันบำเพ็ญสมณธรรมด้วยการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น และยังได้มีโอกาสนะครับในการรับความรู้จากเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ให้ความเมตตาในการเป็นพระวิทยากร ให้ความรู้แก่พระนวกะในการใช้ชีวิตเพศสมณะอย่างมีความสุขครับ